คุณเคยกังวลเรื่องไขมันในเลือดบ้างไหมครับ มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพก่อนที่จะสายเกินแก้นะครับ ด้วยเบต้าออยล์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดไขมันในเลือด ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100%
มันก็ทำให้ชีวิตมีความหวังขึ้นเนาะต้องเชื่อเลยว่าเบต้าออยล์นี่ดีจริง ยอมรับเลยขอให้เปิดใจ แล้วลองกินเบต้าออยล์ดูนะคะ พี่กินแล้วดีขึ้นจริงค่ะ
และจะขอแนะนำว่าเบต้าออยล์เป็นความหวังของทุกคนที่อยากอยู่ต่อ เขาเป็นนักสมองที่คิดค้นให้ทุกคนได้อยู่ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติโดยไม่หวังผลกำไร เขาภูมิใจที่เขาได้ช่วยชีวิต
เบาหวานไขมันความดันไตหัวใจโต
พี่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองแตกเสื่อมสมรรถภาพทางเพศข้างซ้ายส่วนมากจะพี่เป็นข้างซ้ายเบาหวานสูงความดันสูงพอกินชุดที่2เบต้าออยล์นี่ไปเช้ามามันรู้สึกมันตื่นตัว
ผมมีความดันสูงก็ไขมันเสียครับ3 ปีแล้วครับ
รีวิวที่ดีที่สุดนั่นคือรีวิวของตัวคุณเอง วันนี้ต่อให้ได้รางวัลระดับโลกแค่ไหน มีงานวิจัยระดับโลกคอยรองรับมากมาย จะไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าคุณไม่ได้ลองเอง ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่องานวิจัย ไม่ต้องเชื่อสถาบันใด ๆ เชื่อตัวคุณเองครับ แต่คุณต้องลองกินก่อนนะครับ
ตั้งแต่ผมทานเบต้าออยล์ไป อาจจะดีกว่ายาโรงพยาบาลด้วย
พอมาเห็นผลและชื่นใจค่ะ มันลงมากเลย
เบาหวานก็ลงนะ แล้วก็ความดันก็ลง แล้วก็ไขมันก็ลงนะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปตรวจว่าความดันปกติเลย อย่างกับวัยรุ่นเลย
ลดลงแล้วก็มันอาการคือมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
หลับสบายเลยตื่นเช้ามาโล่งไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่เวียนหัวไม่ปวดหัว เมื่อก่อนจะเป็นปวดหัวตลอด เดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้วก็นอนหลับสบาย
เพียงทานวันละ1 เม็ดพร้อมอาหารเช้า
อยากแนะนำนะคะก็คือว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับความดันไขมันอะไรพวกนี้ค่ะเบาหวานทานเถอะค่ะ
ผมเชื่อว่า 2-3 วันแรกเนี่ยเห็นผลเลย
ก็ไม่ทานยาพวกไขมันที่หมอให้แล้วอ่ะก็ทานตัวนี้แทน
กินแล้วดีกับตัวเอง พี่ก็เลยคิดว่าตัวนี้จะต้องกินตลอดชีวิต
ต้นทุนของการป้องกันดีกว่าการรักษาเสมอ ดังนั้นเบต้าออยล์ตัวนี้ไม่ต้องเชื่อครับ คุณแค่พิสูจน์เอาเอง ว่าตัวนี้จะสามารถช่วยคุณได้จริง ๆ หรือเปล่า ผมมั่นใจมากๆครับว่าเพียงแค่กล่องแรก คุณก็รู้สึกได้แล้ว
เกี่ยวกับพวกอาหารเนี่ยการกินของเราเนี่ยมันก็ไม่ระวังอร่อยอ่ะ
แต่นี้พอเราทานเข้าไปเนี่ยโอเค ดีขึ้น รู้สึกว่าร่างกายเรามันแข็งแรงขึ้น
ขอบคุณมากจริงๆทำให้เรามีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ
เริ่มดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยเบต้าออยล์